การที่ไอศครีมมีเนื้อเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ มีสาเหตุจากอะไร แก้ไขอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูกันครับ นิยามของเนื้อไอศครีมซอฟเสิร์ฟที่ดีที่สุดนะครับก็คือเนื้อไอศครีมซอฟเสิร์ฟที่มีลักษณะของความแห้งฟูเนียน ทีเนี้ยไอ้คำว่าแห้งฟูเนียนเนี่ยเกิดจากอะไร มันเกิดจากอากาศที่อัดเข้าไปในตัวเนื้อไอศครีมแล้วปั่นออกมาให้เราได้ทานกันสดๆนั่นเองครับ สาเหตุของไอศครีมเนื้อเป็นเกล็ดนะครับนั่นก็คือการที่ไม่มีอากาศไหลเข้าไปในชุดใบปั่นนะครับมันทำให้เมื่อเรากดออกมาแล้วนะครับลักษณะไอศครีมที่ได้นะครับจะมีลักษณะเป็นเปียกหนักเข้มนั่นเองครับ สำหรับเครื่อง Gravity นะครับมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ไอศครีมแห้งฟูเนียนได้ นั่นก็คือท่ออากาศนั่นเองนะครับโดยตัวท่ออากาศเนี่ยจะให้มาทั้งหมด 3 รูด้วยกันนะครับเราจะสามารถปรับได้นะครับก็คือจะมีรูเล็ก รูกลาง รูใหญ่ ความหมายของรูใหญ่ก็คือน้ำไอศครีมจะไหลเข้าไปในใบปั่นเยอะอากาศไหลเข้าน้อย ถ้าคุณอยากให้อากาศเข้าเยอะ คุณสามารถปรับมาที่รูกลางและรูเล็กได้ครับ เมื่อคุณได้เปิดใช้งานเครื่องไอศครีมแล้วก็ปั่นไอศครีมจนได้ที่แล้วนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือการใส่เจ้าท่ออากาศอันนี้เองนะครับ เข้าไปที่ hopper ของเครื่องทำไอศครีมครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ไอศครีมที่แห้งฟูเนียนแล้วครับ สำหรับเครื่องรุ่นที่มี air pump นะครับ โดยตระกูล SC Series ของเรานะครับ จะมีระบบที่เรียกว่า Bubble Air Pump นะครับ เมื่อคุณได้กดปุ่ม Auto เพื่อปั่นไอศครีมจนได้ที่แล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องกดเพื่อให้อากาศเข้าไปปั่นอยู่ในใบปั่นไอศครีมนะครับ ก็คือกดปุ่มพับนั่นเองครับ หลังจากที่กดปุ่มพับแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นฟองอากาศนะครับผุดขึ้นมาบนที่ hopper ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เป็นอันว่าเครื่องทำงานเต็มระบบครับ สำหรับตระกูล SHA Series ซึ่งเป็นระบบ Pressure Air Pump ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือคุณต้องประกอบชุด Air Pump และประกอบเข้าไปในบน hopper ครับ และเปิดการทำงานให้เต็มระบบ เท่านี้คุณก็จะได้ไอศครีมที่แห้งฟูเนียนแล้วครับ